สวัสดีครับแมทก็เป็นที่ตกอกตกใจ ฮือฮากันพอสมควรนะครับกับกรณีที่ ท่านนายกดูเหมือนจะมีอารมณ์ ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องรัฐบาลถังแตกหรือเปล่า มันก็อาจจะต้องหงุดหงิดบ้างมั้งครับเพราะว่าแม้ท่านก็บริหารของท่านอยู่ดีๆนะครับท่านก็พูดอยู่ตลอดว่าเศรษฐกิจกำลังดีกำลังเติบโตในทุกๆด้านเนี่ยนะฮะแล้วใครกันดันไปถามว่าถังแตกไหม สรุปก็คือรัฐบาลถังแตกหรือไม่แตก ไม่ทราบครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยท่านนายกปรี๊ดแตกเลย แล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวพอสมควรแล้วครับคลิปวิดีโอต่างๆที่เขา นำเสนอกันไปเนี่ย ก็ได้แลเห็นนะครับ แต่ว่าผ่านไปวันหนึ่งท่านนายกก็ออกมาขอโทษขอโพยผู้สื่อข่าวก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับเพราะว่าก็มี ฉากเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆทีนี้พูดถึงเรื่อง รัฐบาลจะถังแตกไหมก็ต้องมองไปถึงเรื่องเงินคงคลังนะครับผมเองก็ไม่สามารถจะ สถาปนาตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจได้ แต่ผมติดใจอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นนะครับคือการใช้เงินเยอะแยะบอกว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับใครที่ยืนยันว่าเศรษฐกิจกำลังดี คนไทยกำลังอิ่มหมีพีมันนะครับเรื่องปากเรื่องท้องเรากำลังมีความสุขสุดยอดจริงๆเนี่ย แม้ผมว่า น่าจะค้านกับความเป็นจริงพอสมควรเพราะว่า ใครต่อใครที่ผมพบที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่ายากลำบาก ตั้งแต่คนเดินดินกินข้าวแกงจนถึงนักธุรกิจพ่อค้านักลงทุนทั้งหลาย แต่ก็เอาละ เมื่อรัฐบาลท่านยืนยันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางกำลังเดินหน้าก็ดูกันต่อไปนะฮะ ผม ไม่ไปโต้ไม่ไปแย้งด้วย ท่านว่าถังยังไม่แตกก็ไม่แตกแต่ว่าผมยืนยันนะฮะว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาถังแตกแล้วนะครับ เพราะว่าทำมาหากินยากอย่างที่พูดกันนะครับก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่หรือว่า เราจะซื้อง่ายขายคล่องทำมาหากินกันสะดวก กันได้อีกตอนไหน พูดถึงสภาพเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพอคนจนเข้ามากๆหรือว่าทำมาหากินลำบากเนี่ยมันก็จะมีมนุษย์อยู่ประเภทหนึ่งก็คือ คนที่เป็นมิจฉาชีพจะเป็นโดยนิสัยถาวร หรือจะเป็นโดยสถานการณ์บีบบังคับก็ตามแต่ว่าใครๆก็ทราบนะฮะว่า พอช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มันก็จะมี ขบวนการมิจฉาชีพขบวนการหากินโดยไม่ชอบเนี่ย เกิดขึ้นหลากหลายสารพัดรูปแบบ นี่เล่าสู่กันฟังเป็นการเตือนภัยก็ได้นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยนะฮะญาติพี่น้องผมก็เจอเข้าไปเอง คืออยู่ดีๆเนี่ย มีคน แฮ็กเข้าไปใน Facebook แล้วก็สามารถที่จะ ส่งข้อความเป็นเพื่อนสนิท ของ เจ้าตัวเลยนะฮะ เพื่อนสนิทคนนี้เขาก็บอกว่าเคยไปมาหาสู่พึ่งพาอาศัยใครเดือดร้อนติดขัดต่างคนต่างก็ช่วยเหลือดูแลกันและกันมาตลอดอย่างเงี้ยฮะ เข้าไปถึงก็ ขอให้โอนสตังค์ให้ 20,000 บาท ก็ไม่ทันได้ฉุกใจคิดแหละครับเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทรักใคร่ช่วยเหลือกันมา โอนให้ไปทันทีครับมารู้เอาทีหลังว่า เจอขบวนการต้มตุ๋นเข้าให้แล้ว ก็ติดตามถามข่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามจะ ดูแลเรื่องราวให้ ก็ไปได้ หมายเลขบัญชีที่โอนนะครับปรากฏหลักฐานสลิปการโอน ก็มีรายชื่อผู้เป็นเจ้าของบัญชีเสร็จสรรพ ผมก็สอบถาม ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขามีประสบการณ์ในคดีแบบนี้เขาก็บอกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ พอตามไปถึงชื่อเจ้าของบัญชีที่รับโอนเนี่ย ก็จะพบว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แล้วก็ให้การว่า มีคนมาจ้างให้ไปเปิดบัญชี ให้ตังค่าจ้าง 2,000 3,000 ก็สุดแท้แต่เธอครับ เปิดบัญชีแล้วก็ทำบัตร ATM และไอ้คนมาจ้างเนี่ยก็ถือบัตร ATM ไป พอเงินเข้าบัญชีเนี่ยนะครับไอ้คนจ้างเนี่ยแหละฮะก็ไปกด ATM เอาเงิน ก็เป็นขบวนการซึ่ง เวลาจะเอาผิดเวลาจะสืบสาวราวเรื่องกันในทางคดีเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าก็มีปัญหาในทางปฏิบัติกันพอสมควรนี่ท่านดูฮะ หากินกันแบบนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะท่านที่อยู่ในโลกออนไลน์ใช้ Facebook ใช้อีเมลเนี่ย เวลามีเรื่องแบบนี้เข้ามาแม้ว่าจะเป็นคนรักใคร่ผูกพันคนสนิทเนี่ย แต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนใจเร็วนะครับโทรเช็คกันหน่อยก็ดี ถามความกันหน่อยผมว่าก็น่าจะได้นะฮะ คนถ้ารักกันจริงสนิทกันจริงถึงขนาดพึ่งพาอาศัยยืมเงินกันเนี่ย ถามกันนิดหนึ่งว่าเฮ้ยมันเดือดร้อนอย่างนี้จริงหรือเปล่ามันมีข้อความเข้ามาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะสบายใจกว่าผมว่านะครับคือการ ช่วยเหลือเพื่อนฝูงเนี่ย ผมก็เห็นด้วยแล้วครับช่วยได้เราไม่เดือดร้อนก็ต้องทำละแต่ว่า ถ้าหาก ช่วยแล้วเนี่ยนะครับมันไปเจอเข้ากับมิจฉาชีพแล้วเราเดือดร้อนหนักเองเนี่ย ก็น่าห่วงใย อย่าว่าแต่คนอื่นคนไกลเลยผมเองก็เคยเจอนะ นี่จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ เจอกับตัว คืนหนึ่งเนี่ยผมก็นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับ ก็ปรากฏว่ามีคนติดต่อโทรศัพท์มาที่ผม แล้วอ้างว่า เป็นคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์ อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงอดีตสสนครปฐม แล้วทำเก๋นะครับคือไม่ได้ติดต่อมาที่ผมโดยตรงติดต่อไปที่พรรคพวกผมและให้พรรคพวกผมเนี่ยแจ้งมาว่า คุณพเดิมชัยเนี่ยนะครับอดีตรัฐมนตรีพเดิมชัยเนี่ยอยากจะคุยด้วย ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ผมก็ เห็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็กดกลับไปปกติเนี่ย ผมก็บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ของรัฐมนตรีพเดิมชัยเอาไว้อยู่แล้วล่ะ แต่เบอร์นั้นเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้บันทึก ก็ยังไม่คิดอะไรนะครับเพราะคนรักใคร่ชอบพอสนิทกัน โทรไปถึงเนี่ย คุยกับผมสนิทเลยฮะ เอ้าเต้นเป็นยังไงอย่างงนอย่างนั้นอย่างนี้ ผมฟังก็ชักแปลก คือสนิทเนี่ยสนิทกันแน่นะฮะแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่ ท่วงทำนองการพูดการคุยก็ไม่ใช่ จังหวะลีลาการสนทนาก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเนียนถึงขั้นว่า อ้างว่าที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บ้านเกิดผมเนี่ยแหละฮะ มีลูกน้องของคุณประเดิมชัยคนหนึ่งไปมีเรื่องมีราวกับคู่เขย ตีกันหัวร้างข้างแตกเดือดร้อน กำลังหอบผ้าหอบผ่อนหอบลูกหอบเมียลูกก็ยังเล็กๆ 2-3 ขวบนะครับว่ากันมาอย่างนั้น แล้วก็จะต้องหนีขึ้นรถทัวร์ ก่อนที่คู่เขยซึ่งเป็นคนเจ้าถิ่นเนี่ยจะตามมาเอาเรื่องได้เดือดร้อนครับต้องการให้โอนเงินเข้าไปทันที พอมาฟอร์มนี้เนี่ยชัดเลยครับผมก็ได้คำตอบสุดท้าย ว่า เป็นพวกขบวนการต้มตุ๋นแน่นอน ภาษาปากใต้นี่เขาเรียกขบวนการนี้ว่า พวกควายนะครับ นี่พูดแล้วผมก็เกรงใจควายอยู่ แต่ปากใต้เขาเรียกอย่างนั้นจริงๆฮะว่าไอ้แก๊งต้มตุ๋นทั้งหลายนี่เขาเรียกพวกควาย เพราะนั้นผมก็นึกในใจว่างานนี้ควายแน่ ก็เลยหยอดถามไปหน่อยนะครับ ว่าพี่ เป็นไงช่วงนี้ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารอะไรยังไปบ้านพี่บ้างหรือเปล่า ไอ้หมอนั่นตอบมาเลยนะครับโอ้ยยังเหมือนเดิมหนักมาก ยังตามอยู่เรื่อย นั่นนะฮะเอากับมันสิครับ แล้วก็ พอ บอกมาแบบนั้นเนี่ยนะครับผมก็ถามต่อว่า แล้วพี่ใช้เบอร์นี้นานหรือยัง ทีนี้เริ่มอึกอึกอักอักนะครับผมก็บอกว่าได้เดี๋ยวผมให้คนไปดูที่คิวรถทัวร์สีชนใช่ไหมเดี๋ยวเอาเงินไปให้รอแป๊บหนึ่ง นะครับ วางหูกันผมก็ ไหนๆเชื่อ10,000%แล้วล่ะ ว่าควาย แต่ว่า โทรไปหา รัฐมนตรีพเดิมชัยหน่อย เอาให้ได้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ว่าควายแน่ๆ ก็จริงนะครับ รัฐมนตรีพเดิมชัยท่านบอกท่านไม่รู้เรื่อง แล้วก็บอกว่ามีไอ้แบบนี้ครับ โทรศัพท์ไปหาคนสนิทชิดใกล้ในทางการเมืองเนี่ยหลายคนแล้วแต่ว่าไม่มีใครโอนเงินให้ เพราะฟังดูมันแปลกแปร่งเกินไป แต่ก็ไม่หยุดนะครับ ยังทำอยู่เรื่อยทำเอามาจนถึงผมจนได้ครับ เมื่อรู้ชัดเจนแน่นอน ผมก็โทรศัพท์ติดต่อกลับไปที่เบอร์นั้นอีกที ไม่รับเสียแล้วครับ ตามตัวไม่เจอเสียแล้วไปดูที่คิวรถทัวร์สีชน ก็จะมีได้ยังไงล่ะครับ ก็ในเมื่อจะหากินกันง่ายๆเพียงแค่ว่าให้เราโอนเงินไปตามบัญชีซึ่งจะบอกเลขหมายมาเนี่ยนะครับ เท่านี้ก็จบ ดังนั้น คนเวลา ไม่มีเงินไม่มีทองเนี่ยนะครับ บางทีบางคนเขาก็หน้ามืด ทีนี้พอหน้ามืดแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราหน้ามืดด้วยเนี่ยนี่เราก็ต้องระวัง หรือว่าบางคนเนี่ยนะครับ เป็นโดยกมลสันดานเป็นโดยนิสัยถาวร อันนี้ยิ่งต้องระวังนะครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า รัฐบาลกับประชาชนไม่รู้ใครถังแตกก่อน ทีนี้พอรัฐบาลเขายืนยันว่าเขาถังไม่แตกนี่นะครับ ผมก็ไปเจอประชาชนจำนวนมากนะฮะ ที่เขาบอกว่าแตกยับเลยครับไม่มีเหลือแล้ว ทั้งขวดถ้วยถังกะละมังหม้อ แตกหมดแล้วฮะ ก็ให้กำลังใจนะครับ ว่า ให้พี่น้องประชาชนก็ต้องอดทนนะครับ แล้วฝ่าฟันสถานการณ์พวกนี้ไปให้ได้ รัฐบาลมีฝีไม้ลายมือยังไงแสดงออกมาเถอะครับ อย่าไปกักอย่าไปดึงเอาไว้โชว์ให้เต็มที่เลยท่านทำอะไรได้เนี่ยนะครับประชาชนเขารอดูอยู่ พูดมาถึงตรงนี้ก็ บอกข่าวกันอีกสักหน่อยนะครับโครงการด้วยรักและแบ่งปันที่ ผมทำอยู่เนี่ยนะฮะ โอนทุนการศึกษาให้กับลูกหลานนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ทุนละ 5,000 บาทเนี่ย ตอนนี้ที่โพสต์ในหน้า Facebook ผมเนี่ยนะฮะ ถึงทุนที่500แล้วนะครับ หัวค่ำนี่แหละครับโพสต์ได้ทุนที่500แต่ว่าที่โอนเงินไปจริงๆเนี่ยนะครับน่าจะแตะ560ทุนแล้ว เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ท่านก็ 5,000 คูณนะครับนั่นแหละครับคือเม็ดเงินที่ หลายต่อหลายท่านเหลือเกินนะครับ ได้กรุณาสมทบทุนเข้ามาในโครงการ วันนี้เนี่ยนะฮะผมบันทึกเทปรายการเสร็จที่พีทีวี น่ารักมากครับมี2คนตายาย ฝ่ายชายเนี่ยเป็นอดีตนายทหารเกษียณอายุราชการเนี่ยผมว่าไม่มีต่ำกว่า 10-15 ปีแล้วฮะ อายุ70กว่าแน่นอน มานั่งรอผมอยู่หน้าสถานีนะครับ แล้วก็เอาสตังค์มาให้ บอกว่าฝากโครงการให้ทุนการศึกษา เด็กนักเรียน ต้องกราบขอบคุณนะครับ ผมเองก็ชื่นใจซึ้งใจ และผมก็เชื่อว่าลูกๆหลานๆที่ เขา ได้รับทุนการศึกษา ถ้าเขารู้ว่า หลายคนมาช่วยกันตั้งใจเนี่ย ผมว่าเขาก็คงจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ที่โพสต์ให้ท่านดูเนี่ยนะฮะครบ500ทุนไปแล้ว ต้องเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเดิมเนี่ยผมทำโครงการนี้เนี่ย กะว่าทำ500ทุนเท่านั้นนะฮะ จะหาเงินระดมทุนเชิญชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงประชาสัมพันธ์ประชาชนทั่วไป ให้ได้สตังค์สัก2.5 ล้าน แล้วก็จัดการโอนกันไปครบ500ทุนก็บอกว่าเอาละ ปิดโครงการ แต่ว่า เงินเนี่ยนะฮะ มันได้มากกว่านั้น ก็เลย เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ ไม่คิดจะหยุดนะครับ จะเดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ แต่จะเดินไปได้แค่ไหนเนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุน จากทุกคนทุกท่านเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ ดูอยู่หน้าเพจผมเนี่ยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถ้าท่านพอมีกำลังทรัพย์ ที่ช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้โดยไม่เดือดร้อนเนี่ย สมทบทุนมาได้เลยรับรองว่า ทุนละ 5,000 บาทจะถึงตัวลูกหลาน ที่ลำบากยากจนที่ขาดแคลน อย่างแน่นอนนะครับ วันก่อน ไปจัดเนี่ยแหละฮะนั่งคุย Facebook Live กับทุกท่านเนี่ยนะฮะก็เคยปรารภไว้ ว่าจะหา อะไรทำเป็นช็อตสั้นๆสนทนากับทุกท่านผ่านช่องทางนี้ก็เพื่อว่า จะได้เป็นสีสัน จะได้เห็นหน้าเห็นตาใครคิดถึงกันนะครับแล้วก็ไหนๆทาง Facebook เขาก็อุตส่าห์พัฒนาระบบมาจนถึงขนาดที่ใครต่อใครก็ออกอากาศสดได้ เราก็น่าจะมีช่องทางเจอกัน บ่อยขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ซึ่งก็นึกไม่ออกว่ามันจะผิดพลาดยังไงเนี่ยนะฮะ ก็จะมาพบกับทุกท่านทาง Facebook Live นี่แหละแต่ว่าจะมาเวลาไหนอย่างไรเนี่ยอย่าให้ไปนัดกันตายตัวเลยครับเพราะว่า ผมภารกิจก็ หลายเรื่อง อย่างพรุ่งนี้ก็มีภารกิจสำคัญนะครับ คือต้องไปทำหน้าที่จำเลย ที่ศาลอาญารัชดา ในคดีก่อการร้าย ศาลท่านก็ สืบพยานวันละ2 ปาก3 ปากทุกวันแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนี่คือการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็สู้กันไป แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะหาจังหวะเวลาได้ก็จะ มี การสนทนากับทุกท่านเรื่อง ภาษาถิ่น จะเอาภาษาหรือสำนวนท้องถิ่นปักใต้นี่แหละครับ เอามาอธิบายความหมาย แล้วก็สาธิตการใช้ ให้สอดคล้อง กับเรื่องราวข่าวสารในสังคมที่เห็นอยู่ ก็เชื่อว่า น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่สนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรม ท่านที่สนใจเรื่อง การสื่อสารการทำความเข้าใจกันระหว่างคนในท้องถิ่นของสังคมไทยได้ตามสมควรนะครับ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะวันละตอน2 ตอนนะครับหรือ3 ตอน ก็ แล้วแต่จังหวะเวลา ก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่า ฟ้าฝนบ้างอากาศหนาวอากาศร้อนบ้างเนี่ย มันก็ ไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลา สภาพธรรมชาติเวลานี้เนี่ยนะฮะ มันเดาฤดูกาลไม่ถูกแล้วนะครับ ว่าเราอยู่ในฤดูแบบไหนอย่างไรแน่ แต่ว่า จะไปกลัวเรื่องฝนเรื่องฟ้าอย่างเดียวเนี่ย ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แม้เราจะควบคุมมันไม่ได้แต่เราก็ต้องอยู่กับมันนะฮะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ตอนนี้ผมว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมันมีเรื่องน่ากลัว มากกว่าเรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องธรรมชาตินะครับ เช่น จอดรถขวางกันก็ไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไงนะฮะคนก็ดุดัน ใจร้อนกันเหลือเกิน อย่างเกิดเหตุที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็เรื่องไม่ควรเกิดเรื่องไม่เป็นเรื่องอะครับ แล้วพอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นดราม่าให้คนในสังคมต้องติดตามกันอยู่ มีการเจ็บการตายมีการเสียหาย มีข้อเท็จจริงซึ่งต้องถกเถียง วิพากษ์วิจารณ์กัน แล้วสถานการณ์ก็ไม่รู้จะบานปลายไปถึงขั้นไหนเนี่ยนะ อันนี้สารตั้งต้นมาจากเรื่องว่า ไปจอดรถขวางกันไปขวางกันมาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะให้มองตรงจุดที่เป็นต้นเหตุนะครับ ว่ามัน ใช่หรือเปล่าที่จะต้องมีเหตุการณ์บานปลายมาถึงขั้นนี้ ใครผิดใครถูกควรไม่ควรอย่างไรเนี่ยผมว่า ถ้าเราตามข่าวดูคลิปเนี่ยนะครับ วิจารณญาณของคนทั่วๆไปเนี่ย ประเมินเองได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าในมุมที่ ทำไมเราใจร้อนกันนักนะครับทำไมเรา ถึงไปถือสาหาความกันมาก กับอีเรื่อง ขวางทางกัน กับอีเรื่องขับรถบีบแตรใส่กันเนี่ยนะครับ คือถ้า อยู่กันแบบนี้เนี่ย เหนื่อยนะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ต้องคอยดู ว่าจะมีรถคันไหนบรรทุกคนใจร้อนไว้เต็มคันหรือเปล่า หรือว่า จะมีเหตุอะไรซึ่งไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ขอให้ ใจเย็นๆกันก็แล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวนี้นั่งรถไปไหนมาไหนก็ ต้องพยายามบอกพรรคพวกแล้วครับช้าๆไว้ ใครอยากไปก่อนให้เขาไปเลยนะครับ อย่าไป อะไรกับเขามากเลยทีเดียว กลัวเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วบนท้องถนนวันนี้เนี่ยนะฮะ นอกจากระวังคนใจร้อนแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ต้อง ระวังไอ้รถอีกแบบบางประเภทอีก ที่เขาเรียกรถแบบซุปเปอร์คาร์ คือจริงๆรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรล่ะครับแล้วคนใช้รถแบบนี้เนี่ยถ้าได้มาถูกต้องชัดเจนก็ไม่มีอะไรเสียหายเขามีสิทธิ์ซื้อเขามีสิทธิ์ใช้ แต่วันนี้รถซุปเปอร์คาร์ในบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาแล้วฮะ เพราะว่า ใครครอบครองไว้เนี่ยก็จะเจอคำถามว่าได้มายังไง ซื้อหรือใส่มา ถ้าซื้อมาไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าใส่มาเนี่ย จะยุ่ง เพราะว่าไซที่ว่าเนี่ยคือไซสนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะบานปลาย ไปถึงใครประการใดอย่างไรบ้าง แน่นอนแล้วครับเจ้าหน้าที่เขาจัดการเรื่องปัญหายาเสพติดก็ต้องสนับสนุน แต่ว่า ใครต่อใครที่ ถูกพาดพิง ว่าอาจจะเกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่า ถ้ามีหลักฐานถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีใครเอาผิดอะไรท่านได้ทั้งนั้น แต่ถ้าหากว่าไปเกี่ยวพันโดยจงใจเนี่ย มันก็ต้อง รับผิดชอบตามกฎหมายก็แล้วกันนะครับสรุปว่าซุปเปอร์คาร์เนี่ย ถ้ามีสตังค์มาถูกต้องแล้วซื้อ ก็ขับไปเถอะครับเป็นเสรีภาพของท่านทำได้ แต่ถ้าไซ คือไซสนะเนี่ย อันนี้ ตัวใครตัวมัน ก็แล้วกันนะครับ คุยกันพอสมควร พรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมา ชวนสนทนานะครับ มีรายการภาษาไทยวันละคำก็เคยมีแล้ว รายการสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาจีน สอนภาษานู่นนั่นนี่กันก็มีแล้วผมไม่ได้สอนแล้วครับแต่ผมจะมาเล่าให้ฟัง ว่า ในเหตุการณ์ในเรื่องราวที่เป็นข่าวอยู่นี้เนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาใต้ เขาใช้คำว่าอะไร และจะทดลองเป็นประโยคประโยคนะครับว่าเขาพูดกันแบบไหน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ ขออภัยที่ไม่ได้ทักทาย คนที่ส่งโน้ตมาหน้าจอเอาว่า เดี๋ยวจัดรายการ นะครับ มีจังหวะก็ค่อยทักทายกันก็แล้วกันนะครับ หลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ